เจ้าของร้านสุดหรูเลือกเสื้อผ้าที่ดูดีเหมาะกับพลอยประทูได้ครบตามจำนวนที่ชายหนุ่มสั่ง หญิงสาวลองชุดนั้นชุดนี้ราวกับตุ๊กตาไขลาน และท้ายที่สุดเป็นชุดเดรสยาวเปลือยแขนสีม่วงอ่อนเข้ากับรองเท้าและกระเป๋าถือ นอกจากเปิดร้านเสื้อแล้วพิลาดลักษณ์ยังเปิดร้านเสริมสวยด้านข้างแบบครบวงจร ใบหน้าเลอะเปื้อนนั้นจึงถูกแต่งแต้มให้ใหม่ รวมทั้งผมยาวยุ่งเหยิงก็ม้วนตลบขึ้นสูงเปิดหน้าผากมน ส่งผลให้ใบหน้าจืดชืดดูดีขึ้นในพริบตา สวยมากเลยค่ะ มิน่าล่ะคุณองศาเขาถึงได้ ไม่ใช่นะคะ ฉันกับองศาเป็นแค่ คราวนี้พลอยประทูอึกอักบ้าง เพราะไม่รู้จะตอบสถานะของตัวเองกับองศาว่าอย่างไร จะว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ หรือถ้าจะบอกว่าคนรับใช้มันก็ดูไม่น่าเชื่อนัก ที่เจ้านายจะพาคนรับใช้มาซื้อเสื้อผ้าสุดหรูแบบนี้ หรือจะบอกว่าคนรักตามตำแหน่งที่เขายกให้ปลอมๆ เจ้าตัวเขาก็ยังไม่ออกปากแนะนำ ไม่ต้องอายหรอกค่ะ ใครๆก็อยากเป็นข่าวกับคุณองศากันทั้งนั้น คุณน่ะน่าอิจฉาที่สุดเลยรู้ไหมคะ ชุดนี้เหมาะกับคุณมาก รับรองเลยว่าคุณองศาจะต้องชอบ เจ้าของร้านแตะแขนเธอให้ออกไปด้านนอก หญิงสาวขัดขืนเล็กน้อยแล้วหันมาถาม ชุดทั้งหมดแล้วก็ค่าแต่งตัวในวันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ ชุดคอลเลกชันใหม่จากปารีสกระเป๋ารองเท้า 80,000 ค่ะ คำตอบนั้นทำให้ร่างบางหมุนคว้างจนแทบเป็นลม เท่าไหร่นะคะ พลอยประทูถามซ้ำอย่างไม่อยากเชื่อหู ที่ประเมินสูงสุดในหัวของเธอก็แค่หลักพัน เงินมากมายขนาดนั้นเธอจะเอาปัญญาที่ไหนไปใช้คืนเขา 80,000 บาทค่ะ เชิญข้างนอกดีกว่านะคะ คุณองศารอนานเดี๋ยวจะหงุดหงิด เจ้าของร้านเดินนำออกไปก่อนพลางส่งเสียง มาแล้วค่ะคุณองศา เจ้าของร้านเบี่ยงตัวหลบ เผยเห็นร่างบางในชุดเดรสหรูหราแปลกตา องศาเผลอยิ้มกับใบหน้าอ่อนเยาว์ที่แต่งแต้มด้วยฝีมือระดับมืออาชีพ ส่งผลให้ใบหน้าจืดชืดไร้เสน่ห์ดึงดูดงดงาม เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ราคาแพง ใช้ได้ไหมคะคุณองศา ชายหนุ่มพยักหน้ารับอย่างพอใจ หยิบบัตรเครดิตให้รูดโดยไม่ถามราคาสักคำ พลอยประทูขยับเข้าไปใกล้ สีหน้าไม่สบายใจ คุณองศาราคามันตั้ง 80,000 เลยนะ เขาได้ยินแต่ทำเป็นหูทวนลม เด็กในร้านถือถุงเสื้อผ้าชุดเก่าไปใส่ให้ในรถ เขาจึงแตะแขนเธอให้ออกเดิน พลอยประทูจึงจำต้องเดินตามหลังเขาไป เมื่อขึ้นมานั่งบนรถแล้วจึงพูดเรื่องเดิมขึ้นมาอีก ฉันไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้คืน อย่าพูดมากได้ไหม กับแค่เงินแค่นั้นน่ะ ชายหนุ่มส่งเสียงขุ่นๆมาให้ หญิงสาวจึงตวัดค้อนแล้วทำแก้มป่องๆ ทำให้ใบหน้าบึ้งขององศาคลายลง ฉันไม่ได้รวยเหมือนคุณนี่ เธอก็ทำงานใช้หนี้ฉันก็สิ้นเรื่อง ชายหนุ่มยักไหล่เห็นเป็นเรื่องง่ายแต่หญิงสาวตาโต ฉันไม่ต้องทำงานชดใช้ไปตลอดชีวิตเลยหรือไงถึงจะพอ พลอยประทูโอดครวญตอนนี้เงินในกระเป๋าของเธอร่อยหรอลงไปมากแล้วเพราะไม่ได้ไปทำงานพิเศษอะไรเลย ได้อย่างนั้นก็ดี องศาเผลอบอกขึ้นขณะสายตาจับจ้องไปบนใบหน้าเนียนสวยไร้ริ้วรอยให้ขัดตา ดวงตากลมโตเมื่อไม่ได้มีแว่นสายตาบดบังจึงเห็นขนตาหนาเป็นแพรจมูกโด่งพองามแม้ไม่โด่งมากแต่ก็มีความเป็นธรรมชาติเมื่อรับกับริมฝีปากบางๆแล้วจึงส่งผลให้เธอสวยเหมือนตุ๊กตา ฉันคงถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแน่ ทำไมต้องไล่ออก ก็เพราะถ้าฉันมัวแต่ทำงานใช้หนี้ฉันก็ไม่มีปัญญาไปจ่ายค่าหน่วยกิตนะสิคุณเป็นคนรวยไม่รู้หรอกว่าการที่ฉันไม่ได้ทำงานพิเศษมันทำให้ฉันไม่มีรายได้ คนพูดทำตาแดงๆจนเขาทนไม่ไหวต้องหยิบทิชชู่มาส่งให้เธอไม่รับเขาจึงบรรจงเช็ดให้เบามือ ดวงตาสองคู่สบกันนิ่งนานหัวใจของพลอยประทูเต้นโครมครามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแม้กระทั่งเวลาอยู่กับภูบดินทร์ผู้ชายคนนี้เหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับที่ทำให้เธอไม่กล้าขัดใจ ฉันไม่ใช่คนใจร้ายหรอกนะฉันให้ยืม องศาบอกยิ้มยิ้มทำให้เธอเผลอยิ้มตอบกำปั้นเล็กๆจึงชกไปบนหน้าอกแกร่ง แค่นี้ยังไม่มีปัญญาชดใช้เลย อย่าไปคิดมากนะฉันรวยจะตายถ้าเธอว่าง่ายตามใจฉันฉันอาจจะใจดียกหนี้ให้เธอฟรีๆก็ได้ อันดับแรกวันนี้ไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยฉันไม่มีเพื่อนกินหิวจะตายอีกอย่างมันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเปิดตัวแฟนตัวจริงสักที อีกไม่กี่วันแม่ฉันก็จะกลับมาละ องศาบอกแล้วเคลื่อนรถออกไป รถคันหรูมาจอดหน้าโรงแรม กินที่นี่เหรอมือเล็กฉุดชายเสื้อเขาไว้เธอรู้สึกเข็ดเวลามาสถานที่หรูๆแบบนี้กลัวจะทำอะไรขายหน้าเข้าอีกแต่มือหนาวางบนไหล่เธอบีบราวกับให้กำลังใจมาเถอะนะโอกาสแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะสำหรับผู้หญิงจนๆอย่างเธอ คุณองศา พลอยประทูเสียงเขียวที่เขาชอบเอาฐานะของเธอมาล้อเล่น ดูเหมือนฉันจะผ่อนปลนให้เธอมากเกินไปหน่อยแล้วมั้งถึงได้ทำเสียงแบบนั้นกับฉันอยากถูกปรับเพิ่มวันทำงานหรือไง ค่ะเจ้านายพลอยประทูเค้นเสียงลอดไหลฟันแล้วเดินตามเขาไปยังร้านอาหารสุดหรูหราพนักงานชายโค้งให้อย่างนอบน้อมเมื่อพาเธอไปยังโต๊ะอาหารร้านนี้เป็นร้านประจำขององศากับเพื่อนเพราะแน่ใจได้ว่ามาแล้วจะไม่ตกเป็นข่าวอาหารก็รสชาติดีชายหนุ่มเลื่อนโต๊ะให้เลือกสั่งอาหารที่ตัวเองชอบโดยไม่คิดถามไถ่เพราะรู้ดีว่าพลอยประทูไม่เคยมาสถานที่แบบนี้และคงไม่เคยกิน ชายหนุ่มสั่งอาหารหลายอย่าง ตบท้ายด้วยไวน์ราคาแพงลิ่ว พลอยปทูเรียนรู้ที่จะไม่ทักท้วงอะไร นอกจากตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว ตายอดตายอยากมาจากไหนอีกล่ะ กินไม่พูดไม่จา เดี๋ยวก็ได้ติดคอตาย ท่าที่ดีเจ้านายสั่งให้กินก็ต้องกิน หญิงสาวตอบขึ้นแล้วตักเข้าปาก เคี้ยวเอาเคี้ยวเอา โดยไม่สนใจว่ากินอาหารจานไหนต้องใช้ช้อนอะไร เพราะมันวางตรงหน้าเต็มไปหมดจนน่ารำคาญ แต่องศากลับหยิบช้อนนั้นตักช้อนนี้ได้อย่างคล่องแคล่ว เธอนี่ กินให้มันสมกับราคาชุดของเธอหน่อยได้ไหม เขาปรามแต่หญิงสาวยักไหล่ ก็ใครใช้ให้คุณพาฉันมา เธอทำจมูกย่นทั้งที่ใจจริงอยากจะขอบคุณเขาสักพันครั้ง วันนี้หากไม่ได้เขาช่วยเอาไว้ เธอเองก็ไม่รู้จะทนอยู่ในงานได้อย่างไร ป่านนี้ภูบดินทร์จะว่าอย่างไร นึกแล้วเธอก็น้อยใจที่เขายืนเฉยอยู่ ในขณะที่เธอกำลังแย่ คนที่กล้าเข้ามาช่วยกลับเป็นผู้ชายที่เธอบอกว่าไม่ชอบหน้าอย่างองศา ตอนนั่งรถมา ภูบดินทร์โทรหาเธอหลายครั้ง แต่เพราะมัวเลือกเสื้อผ้าอยู่ เธอจึงไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ และไม่กล้ารับสายต่อหน้าองศาด้วย
ภูบดินทร์เรียกตัวพลอยประทูมาพบที่ร้านไอศครีมร้านเดิม เขาถอนหายใจเมื่อร่างบางของหญิงคนรักปรากฏตัวขึ้นในชุดนักศึกษาไม่เข้ารูป สวมแว่นสายตาหนาเตอะ เมื่อก่อนเขารู้สึกเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลย ที่พลอยประทูแสนจะเฉมเชยแค่ไหน เขาคิดว่าตัวเองรักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่รูปร่างหน้าตา แต่ตอนนี้ชายหนุ่มถอนหายใจอีกครั้ง ภาพเมื่อคืนนี้ทำให้เขาอาย อายต่อสายตาของใครๆ โดยเฉพาะพริมา และยิ่งฝ่ายนั้นตอกย้ำเรื่องเขามีแฟนเฉมเชยแถมยังซุ่มซ่ามอย่างพลอยประทู เขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อก่อนนี้เขายินดีจะบอกใครต่อใครว่าพลอยประทูเป็นแฟน ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่เขาอยากจะปิดบัง ขอโทษที่มาช้านะพี่ภูเพิ่งทำงานเสร็จ หญิงสาวบอกขึ้น แก้วน้ำของเขาพร่องไปครึ่งแก้ว สีหน้าของเขาทำให้เธอนั่งตัวลีบ เมื่อคืนออกไปกับนายองศาทำไม แล้วโทรหาทำไมไม่รับสาย เขายิงคำถามให้ทันทีโดยไม่คิดจะสั่งอะไรมาให้ ทั้งที่เธอเพิ่งลงจากรถเมล์มา หญิงสาวพยายามรวบรวมคำตอบในสมอง กว่าจะกลั่นกรองคำตอบที่คิดว่าดีที่สุดออกมาได้ พลอยไม่ทันคิดอะไร มันตกใจมาก ตอนนั้นอยากไปให้พ้นจากในงานให้เร็วที่สุด แล้วตอนที่พี่ภูโทรมา พลอยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์จริงๆ พลอยประทูพยายามสบตากับเขาให้มากที่สุด และปรับสีหน้าให้ดูไร้พิรุธ นายนั่นไม่ชอบพลอยไม่ใช่เหรอ เขาทำอะไรพลอยหรือเปล่า ชายหนุ่มถามขึ้นอย่างไม่ไว้ใจ หากแล้วก็ปัดความคิดที่ว่าองศาจะทำมิดีมิร้ายพลอยประทูทิ้งเสีย เพราะคนอย่างนายนั่นมีผู้หญิงวิ่งเข้าหา เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ คงไม่คิดสนใจผู้หญิงธรรมดาอย่างพลอยประทู เปล่าเลย เขาพามาส่งที่พักไม่ได้ทำอะไร หญิงสาวรีบปฏิเสธ ภูบดินทร์มองอย่างชั่งใจ คิดไม่ออกเลยว่าทำไมองศาจะต้องช่วยเหลือพลอยประทู ทั้งที่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว นอกจากตอนที่เธอเอาอาหารราดไปบนหัวจนเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้ว ผู้ชายคนนั้นควรจะสมน้ำหน้าหรือซ้ำเติมพลอยประทูด้วยซ้ำ นายนั่นไม่โกรธพลอยเหรอที่เอาอาหารเทราดหัว โกรธสิ แต่เขาเห็นพลอยตกใจ ก็เลยด่าไม่ออกมั้ง เรื่องมันแล้วไปแล้ว อย่าไปใส่ใจเลยนะ เขาไม่ได้ทำอะไรพลอยหรอก หญิงสาวยิ้มสู้ รู้ว่าตัวเองโกหกไม่เก่ง จึงพยายามฉีกยิ้ม ภูบดินทร์ถอนหายใจ พยักหน้ารับ จะไม่พูดถึงองศา แต่เขายังมีคำถามอีกหลายคำถาม นึกยังไงถึงออกไปเต้นรำทั้งที่เต้นไม่เป็น ทำไมไม่นั่งรอเฉยๆ เขาถามเสียงห้วนอย่างที่ไม่เคยใช้กับเธอมาก่อน นอกจากตอนที่เธอทำคะแนนสอบได้ยอดแย่ เขาชวน พลอยเกรงใจ แล้วไง พลอยก็บอกไปสิว่าเต้นไม่เป็น ออกไปก็เต้นเงอะเงอะงะงะ แล้วยังวิ่งไปชนเค้กจนเกือบงานล่ม พี่ไม่รู้จะขอโทษชยารินยังไง เขาต่อว่าเธอแทนที่จะแสดงความเห็นใจที่เธอเป็นฝ่ายได้รับความอับอายและกลายเป็นตัวตลกของคนทั้งงาน พลอยขอโทษ เอาล่ะเอาล่ะ ทีหลังพี่คงไม่ชวนพลอยไปงานแบบนี้อีกแล้ว รู้แล้วล่ะว่ามันไม่เหมาะกับพลอยจริงๆ ชายหนุ่มถอนหายใจอีกครั้ง สายตาดุๆของเขาทำให้พลอยประทูหน้าจ๋อย น้ำตาคลอแต่ไม่ยอมให้ไหล ถึงพี่ภูชวนพลอยก็คงไม่กล้าไปหรอก หญิงสาวบอกจากใจจริง แต่เขากลับเข้าใจไปอีกทาง ประชดพี่เหรอ ไม่ได้ประชด พลอยพูดจริงๆ พลอยแค่ไม่อยากให้พี่ภูต้องอายเพื่อน ทำไมพี่ภูต้องคิดว่าพลอยประชดด้วย พี่ภูเป็นอะไรไป คราวนี้หญิงสาวกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ภูบดินทร์จึงค่อยรู้สึกตัว พลอยพี่ขอโทษ ไม่เป็นไรหรอก พี่คงอารมณ์หงุดหงิด ถ้างั้นเรากลับกันก่อนดีกว่า หญิงสาวเอ่ยตัดบท ไม่คิดจะสั่งอะไรมาดื่ม ทั้งที่คอแห้งจนน้ำลายแทบกลืนไม่ลง ไม่กินอะไรก่อนเหรอ ไม่ล่ะ เดี๋ยวต้องไปธุระต่อ เย็นมากแล้ว พลอยปทูเอ่ยขอตัวอีกครั้งแล้วรีบเดินออกไป ภูบดินทร์เองก็ไม่คิดจะทักท้วง เขาจ่ายเงินแล้วเดินกลับออกไป เมื่อมาถึงมอเตอร์ไซคันเก่าก็เบ้ปาก นึกถึงสายตาดูแคลนของพี่มา สักวันเขาจะมีบ้าน มีรถดีๆขับ เขาไม่มีวันหยุดอยู่แค่นี้ เมื่อก่อนเขาเคยมีความคิดที่จะอยู่แบบพอเพียง นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาบ้านเกิด แต่สายตาดูแคลนของผู้หญิงคนนั้นทำให้เขาอยากเอาชนะ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกรังเกียจนางกุจจีมอเตอร์ไซค์คู่ใจจนไม่อยากแตะต้องมัน ชายหนุ่มเดินถอยหลังมาหลายก้าวแล้วก็ต้องตกใจกับเสียงร้องของใครคนหนึ่ง ว้ายตาเถนยายชีตกกระไดขาหัก ขอโทษครับ ชายหนุ่มตกใจรีบเข้าไปประคอง ตาต่อตาสบกันนิ่ง ดาด้าน้าชายขององศา ผู้ปลุกปั้นหลานชายตัวเองจนโด่งดัง ทำตาปริบๆ เมื่อเห็นใบหน้าหล่อเข้มของชายตรงหน้า ถึงจะหล่อน้อยกว่าองศาแต่ก็ดูเท่บึกบึน ไม่เป็นไรจ้ะ คนอะไรก็ไม่รู้ หน้าปล้ำ เอ้ย หน้าปั้นที่สุด ว่ายังไงนะครับ ภูบดินทร์มีท่าทางงงงานต่อปฏิกิริยาของอีกฝ่าย ดาด้าขยับตัวออกห่างจากการประคองของเขา แล้วหยิบนามบัตรออกจากกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงลิ้วยื่นส่งให้ นี่นามบัตรพี่ค่ะ น้องหน้าตาหล่อล่ำหน้าฟัดมากๆ สนใจอยากเข้าวงการไหมจ๊ะ ดาด้าตรงเข้าประเด็นอย่างไม่อ้อมค้อม วงการ ดาราไงจ๊ะ เข้าวงการไปเป็นดารา สมัยนี้ใครๆก็อยากเป็นดารากันทั้งนั้น เพราะเป็นงานที่รายได้งามที่สุด หาเงินง่ายที่สุด ดาด้าบอกขึ้น ทำให้ภูบดินทร์คิดตาม สายตาของเขาทอดจับไปมองมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ดาด้ามองตามแล้วปิดปากอุทาน ตายรถเธอเหรอ ครับ ชายหนุ่มยอมรับ ดาด้าส่ายหน้าแล้วชี้นิ้วไปยังรถยนต์คันหรูของตัวเอง ถ้าเธอได้เข้าวงการ รถยนต์แบบนี้จะเป็นของเธอ แทนที่รถมอเตอร์ไซค์โกโรโคโรโสคันนี้ สนใจก็ติดต่อมานะจ๊ะ อาทิตย์หน้าจะมีการ casting บทพระเอกใหม่ของก้องภพ ถ้าเธอได้เล่นละครของเขารับรองเลยว่าเปรี้ยง ชายหนุ่มมองนามบัตรในมือด้วยสีหน้านิ่งๆ หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงปฏิเสธไม่เสียเวลาหยุดคิด แต่ในตอนนี้เขาคิดว่ามันเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากทีเดียว ผมขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ อย่านานนะจ๊ะ โอกาสทองไม่ได้มีมาบ่อยๆ มือหนาตบเบาๆไปบนแก้มของชายหนุ่ม ทิ้งสายตายั่วยวนเอาไว้ให้ ก่อนเดินนวยนาดออกไป ชายหนุ่มมองตามแล้วก็มองนามบัตรในมืออย่างตัดสินใจ ภูบดินทร์ไปแคสบทพระเอกละครตามที่ดาด้าต้องการ เด็กใหม่ในสังกัดของเขามีอยู่ด้วยกันหลายคน แต่เมื่อออกมาจากห้องแคสติ้งก็เจอพริมา หญิงสาวที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบเธอที่นี่ พริมายิ้มเหยียดตามเคย เมื่อวันก่อนเธอเจอดาด้าที่บริษัทหลักทรัพย์ทชากร เธอจำได้ว่าเขาเป็นน้าชายแท้ๆขององศาจึงรีบเข้ามาทักทายและขอฝากเนื้อฝากตัว ดาด้าจึงเรียกให้เธอมาพบที่นี่ พริมาลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ แต่เมื่อเขาเดินหนี เธอก็ฉุนสาวเท้าไปดักหน้า นายภู มีอะไรครับ เขาหยุดแต่ไม่หันกลับมา หญิงสาวจึงเดินอ้อมมาดักหน้า นายมาทำอะไรที่นี่ ทำธุระ อย่าบอกนะว่ามาแคสบท นึกยังไงถึงมา เธอถามแต่เขาไม่ยอมตอบ จึงหรี่ตามองและถามใหม่ หรือว่าอยากจะยกฐานะของตัวเองขึ้น มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมไม่ได้เกี่ยวกับใคร ที่ผมมาก็ไม่ใช่เวลางานด้วย ระวังเถอะ แฟนนายไปกับองศาวันนั้น ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะไม่ชอบเขา พูดมาถึงตรงนี้ พี่มาเองก็เป็นฝ่ายร้อนรุ่ม แม้จะเห็นว่าพลอยปทูไม่มีอะไรสู้เธอได้เลยก็ตาม ทั้งฐานะรูปร่างหน้าตา เธอก็ดีกว่าทั้งนั้น อย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานสิ ผู้หญิงไม่ได้โง่อย่างคุณทุกคน ภูวดินทร์ตอบกลับ เดี๋ยวเดินหนีไปอีกทาง พริมาขยับตามจะเอาเรื่อง แต่ดาด้าส่งเสียงเรียกซะก่อน ข่าวดีจ้าข่าวดี บทพระนางละครเรื่องใหม่ของก้องภพเป็นของภูกับพริมจ้ะ ดาด้ามองสองหนุ่มสาวตาปริบๆด้วยความปลาบปลื้มที่เด็กของตัวเองมีความสามารถ เพราะก้องภพเป็นผู้กำกับมือทองที่ใครๆเชื่อถือ เขามองเด็กคนไหนไม่เคยพลาด เหมือนอย่างที่เคยปั้นหลานชายเธอมาแล้ว พริมาแทบกระโดดตัวลอย ในขณะที่ภูบดินทร์ยังทำหน้านิ่ง เก็บอาการเอาไว้ภายใต้สีหน้าสงบ แต่ลึกๆก็ดีใจ เขามองเห็นหนทางที่จะถีบตัวเองให้ขึ้นจากโคลน หลังแยกจากดาด้า เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา ตั้งใจโทรบอกข่าวดีนี้กับพลอยปทู แต่แล้วก็เกิดเปลี่ยนใจ เพราะฝ่ายนั้นคงแปลกใจแล้วซักถามให้วุ่นวาย เขาเดินกลับไปขึ้นรถแล้วขับออกไป ดูเหมือนไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวและหัวใจของเขาเริ่มห่างออกไปจากพลอยปทูเรื่อยๆ พอๆกับเวลาที่เขาให้กับเธอน้อยลง พลอยปทูรู้เรื่องที่ชายคนรักกลายเป็นดาราน้องใหม่ของค่ายละครดังจากบันทิกา ฝ่ายนั้นแปลกใจที่ภูบดินทร์ไม่ได้บอกเรื่องนี้ทั้งที่เป็นคนรักกัน อะไรกันพี่ภูไม่ได้บอกเหรอพลอย ฉันเห็นข่าวเมื่อวานยังนึกเคืองเลยว่าเธอน่าจะบอกกันบ้าง บันทิกาขมวดคิ้วพลอยปทูสายหน้าแต่ก็เอ่ยแก้ตัวแทน เขาคงลืมอ่ะ ลืม รูมเมทของเธออุทานเสียงดัง เรื่องสำคัญแบบนี้น่ะเหรอ
คงยุ่งจนลืม แต่ฉันเป็นห่วงเขามากกว่า กลัวจะเสียงานเสียการ พลอยประทูหนักใจ เกือบ2 อาทิตย์แล้วที่เขากับเธอไม่ได้เจอกันเลย เขาบอกเธอว่ามีงานพิเศษ แต่ก็ไม่ยอมบอกว่ามีงานอะไร ที่แท้ก็กลายเป็นนักแสดงน้องใหม่คู่กับพริมานี่เอง ถามจริงๆเถอะพลอย ตอนนี้เธอกับพี่ภูยังเหมือนเดิมกันอยู่หรือเปล่า คำถามตรงๆนั้นทำเอาคนฟังสะอึกอึ้ง บอกไม่ถูกว่าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมหรือไม่ สำหรับเธอแล้วภูบดินทร์ก็ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเหมือนเดิม เพียงแต่เพราะเธอต้องทำงานหลายอย่างทั้งเรียนและต้องทำงานใช้หนี้องศาที่หาเรื่องใช้ให้เธอทำนั่นทำนี่จนไม่มีเวลาว่าง ส่วนภูบดินทร์เขาเองก็ทำงานหนัก เวลาที่เคยมีให้กันมาโดยตลอดจึงหดหาย แต่เขาก็ยังโทรศัพท์มาหาเธอทุกวัน แต่เขากลับไม่เคยบอกให้เธอรู้เรื่องละคร ดังนั้นเมื่อมีสายจากเขาโทรเข้า เธอจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามเรื่องนี้ โดยที่บันทิกายังนั่งฟังอยู่ด้วย มันสำคัญด้วยเหรอพลอย น้ำเสียงนั้นแสดงความหงุดหงิดกับการซักไซ้ของเธอ คนอย่างพลอยประทูต่อให้เขาพูดหรืออธิบายเรื่องละคร เธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ตอนนี้เขามีเรื่องมากมายให้คิด งานที่ต้องท่องบทเอาเป็นเอาตาย เธอไม่รู้หรอกว่าเขาเหนื่อยมากแค่ไหน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ พลอยก็แค่ห่วง กลัวพี่ภูไม่มีเวลาทำงาน หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงร้อนรน ทำให้เขาใจอ่อน หงุดหงิดไม่ลง ขอโทษนะพลอย พี่เหนื่อยมากไปหน่อย ต้องทำเวิร์กช็อปหลังเลิกงานทุกวัน ก็เลยไม่มีเวลาให้ อดทนหน่อยนะ พี่ทำทุกอย่างก็เพื่อเก็บเงินสร้างอนาคตของเรา ภูบดินทร์บอกขึ้น ได้ยินอย่างนั้นคนฟังก็ยิ้มปลาบปลื้มตัวลอย ที่เคยน้อยใจก่อนหน้าหายเป็นปลิดทิ้ง จ้ะ พักผ่อนเยอะๆ พี่ภูวางสายเถอะจะได้พักผ่อน จ้ะ ชายหนุ่มรับคำอย่างว่าง่าย ตอนนี้เขาจอดรถรอพี่มาอยู่หน้าคอนโดมิเนียม เป็นคำสั่งของดาด้าที่อยากให้มีข่าวรักนอกจอระหว่างเขากับพริมาเล็กๆน้อยๆก่อนที่ละครจะเปิดกล้อง และฝ่ายนั้นก็ใจดีให้เขายืมรถมาใช้ เพราะมีมากจนต้องจอดทิ้งเอาไว้ให้เปล่าประโยชน์ เพราะหากใครมาเห็นว่าพระเอกน้องใหม่อย่างภูบดินทร์ชินนุรักษ์ขับรถมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกก็คงจะไม่ดี ไม่นานร่างบางเพรียวลมของพริมาในชุดเดรสสั้นอวดเรียวขาก็เดินตรงมาหา หญิงสาวถอดแว่นกันแดดออกก่อนมองมาที่รถของเขาอย่างพอใจ เพราะนึกว่าเขาจะใช้ไอ้รถโกโรโคโสคันนั้นมารับเธอ เพราะขืนเป็นอย่างนั้นเธอก็คงต้องบริจาครถที่บ้านให้เขาสักคัน ละครเรื่องใหม่ของเธอกับเขาจะต้องดัง ชื่อเสียงของเธอจะต้องทัดเทียมกับองศา เจ้าชายน้ำแข็งที่ไม่เคยหันมามองเธอ พี่ดาด้าให้ไปพบที่สถานีเพื่อเอาของขวัญไปให้ผู้ใหญ่ ฉันรู้ละ ว่าที่ดาราสาวดาวรุ่งเชิดหน้าแล้วก้าวขาขึ้นรถ ภูบดินทร์หมั่นไส้จึงกระชากออกไปสุดแรงจนเธอที่ยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยหัวขมำ พริมาตวัดสายตาขุ่นๆมองเขา ตวาดเสียงดังแต่เขาไม่สนใจยังคงตั้งหน้าตั้งตาขับรถไม่พูดไม่จาในใจเขากำลังคิดเรื่องอะไรมากมายไปหมดเพราะมีแต่เรื่องเครียดๆทำให้เขาอารมณ์เสียและหงุดหงิดง่าย องศามองบทละครที่น้าชายนำมาเสนอให้ตรงหน้าอย่างไม่แยแส เขาเบ้ปากแล้วยื่นคืนให้ไม่สนใจเล่นละครสักเรื่องที่ดาด้าเอามาให้ ผมไม่อยากเล่น บทมันดีมากเลยนะองศาน้าเห็นปุ๊บก็นึกถึงแก รู้ไหมว่าแฟนคลับต่างก็เรียกร้องอยากให้แกกลับมาเล่นละครอีกครั้งน่านะถือว่าทำเพื่อน้าสักครั้ง ดาด้าอ้อนวอนทั้งที่ก่อนหน้าตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะไม่ง้อหลานชายเรื่องนี้อีกแต่เพราะกระแสของเขายังแรงและแฟนคลับต่างก็เรียกร้อง ผมทำงานหนักเอาไว้ก่อนแล้วกัน จะแค่ไหนกันเชียวไม่เสียเวลามากนักหรอกดีออกนะจะได้เรียกลูกค้าสาวๆให้มาซื้อหุ้นกับแกไงดาวพระศุกร์เป็นละครรีเมคที่ใครๆก็อยากเล่นบทคุณภาคจะทำให้หลานของน้าดังๆแล้วก็ดัง ดาด้าโน้มน้าวแต่องศาก็ยังยืนกรานคำเดิมจนเธอชักจะโกรธขึ้นมาบ้าง น้าไปหาคนใหม่ให้นะมีดาราใหม่ตั้งหลายคนในภูมิดินนั่นไง เขาอดที่จะวกไปหาผู้ชายอีกคนไม่ได้ผู้ชายที่กุมหัวใจของพลอยประทูเอาไว้จนอยู่ อีกแค่อาทิตย์เดียวพลอยประทูก็จะเป็นอิสระตามสัญญาที่เขาให้ไว้ และเพราะเขาซื้อเสื้อผ้าให้เธอถึง 80,000 บาทเขาจึงเพิ่มหนี้ของเธอจาก1 เดือนเป็น2 เดือนและมันกำลังจะครบกำหนดแต่เขาไม่มีทางยอมง่ายๆพลอยประทูจะต้องใช้หนี้เขาจนกว่าเขาจะพอใจเพราะยังเหลือหนี้อยู่อีกหลายก้อนเขาจะรั้งเธอไว้กับตัวให้นานที่สุด รั้งทั้งที่ไม่มีเหตุผลที่จะรั้งเอาไว้ แต่บทนี้ไม่เหมาะกับภูอีกอย่างเขาเพิ่งมาใหม่แค่ละครเรื่องเดียวก็ไม่รู้จะรอดไหมนาให้เวลาคิดเดือนหนึ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธเลยนะ ดาด้ายัดเยียดจากนั้นจึงเอ่ยขอตัวส่วนเข้ากับพลอยประทูที่ออกไปซื้อของส่วนตัวข้างนอกดาด้าขมวดคิ้วเพราะคุ้นหน้าหญิงสาวยกมือไหว้แล้วเดินเลี่ยงออกไปน้าชายขององศาอดรนทนไม่ไหวจึงต้องย้อนกลับมาถามแต่เจอกับนายกล้วยเข้าก่อนจึงถามแทน คนที่ยืนคุยกับองศานั่นน่ะใครอ๋อคุณพลอยประทูครับแต่ฐานะไม่แน่ใจ นายกล้วยตอบตามตรงทำให้มือหนาฟาดไปบนต้นแขนเหี่ยวๆแล้วเท้าสะเอวด่าไฟแลบ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะตะกล้วย
โถคุณดาด้าให้ตายเถอะครับ ผมไม่ได้ยียวนจริงๆ สาบานให้ตายเลยอะ ที่ผมบอกว่าฐานะไม่แน่ใจก็เพราะว่า บางวันคุณพลอยปทูก็เป็นคนใช้ บางวันก็เป็นแฟนคุณองศา หรือบางทีก็เหมือนเพื่อน ตีกันให้มั่วไปหมดละครับ นายกล้วยตอบตามตรงทำให้ดาด้าเลิกคิ้ว อย่าบอกนะว่าหลานฉันกำลังมีความรัก มือหนาวางทาบอกทำท่าเหมือนถูกผีหลอกกลางวัน นายกล้วยมองไปยังพลอยปทูอีกครั้งแล้วเอ่ยขึ้น ตั้งแต่คุณพลอยมาอยู่ที่นี่ก็ดีนะครับ คุณองศาไม่ดุเท่าไหร่ อารมณ์ดี หัวเราะง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ก็เลยพลอยดึงคุณเพียงพบคุณชาคริตให้มาที่นี่บ่อยๆด้วย แม่คนนี้น่ะเหรอ ดาด้าแปลกใจเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จืดชืดดูไม่เป็นสับปะรด อันนี้กับผมก็ไม่ทราบครับ คุณดาด้าไม่เคยกิน เดี๋ยวเถอะตะกล้วย ยียวนดีนัก ฉันจะสั่งตัดเงินเดือนทั้งพ่อทั้งลูกเลย ดาด้าชี้หน้าคาดโทษ พลอยทำให้นายกล้วยยิ้มเจือน พร้อมกันนั้นก็หุบปากสนิท ปล่อยดาด้าให้ทอดสายตาจับไปบนร่างบางของพลอยปทูที่ยังยืนคุยอยู่กับหลานชายตัวดีของเธอ คงต้องบอกให้พี่หนีรีบกลับมาละ
ละครที่ภูบดินทร์กับพิมาเล่นเพิ่งจะเปิดกล้อง แต่ก็ทำท่าจะดังมากเสียแล้ว เพราะทั้งโหมโปรโมท มีทั้งข่าวรักนอกจอ และยิ่งหน้าตาสวยหล่อของพระนาง กระแสจึงแรงตั้งแต่แรกเริ่ม มีนักข่าวเตรียมทำข่าวในกองแทบทุกวัน และตัวพระนางก็ถูกออกคำสั่ง ให้ทำตัวสนิทสนมกันมากขึ้น จนทั้งคู่เริ่มจะสนิทกันขึ้นมาจริงๆพลีมานั้นจากที่ไม่ชอบหน้าภูบดินทร์แต่เมื่อต้องไปเที่ยวไปกินข้าวไปออกรายการต่างๆด้วยกันทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วภูบดินทร์มีความเป็นสุภาพบุรุษมากทีเดียว และเมื่อเธอหันมาพูดดีกับเขา ไม่มีสายตาดูแคลนส่งมาให้อีก ภูบดินทร์ก็พร้อมจะเป็นมิตรให้ วันนี้คุณอยากไปไหน เขาเอ่ยถามขึ้น วันนี้เป็นวันหยุดเขามีนัดกับพลอยปทู แต่ถูกคำสั่งด่วนให้พานางเอกคู่ขวัญไปเที่ยว เขาเองอธิบายเรื่องนี้ให้พลอยปทูฟัง และเธอก็เข้าใจดี ไม่มีปัญหาอะไร ตามใจเถอะ นายตามใจฉันมาหลายวันแล้วนี่ ไปวัดไหม ไม่ได้ทำบุญมานานแล้ว เอาสิ หญิงสาวยักไหล่อย่างว่าง่าย ส่งยิ้มหวานพราวเสน่ห์มาให้ ทำให้ภูบดินทร์เผลอตะลึงมอง อาการของเขาทำให้พริมากระหยิ่มในใจ ภูบดินทร์รักและซื่อสัตย์กับยายหน้าจืดนั่น เธอจะลองดูซิว่าจะแย่งเขามาเป็นของตัวเองได้หรือเปล่า เบื่อเมื่อไหร่ก็ค่อยเขี่ยทิ้ง เพราะถึงยังไงตอนนี้องศาก็ยังไม่มองเธอ รอให้ทุกอย่างทัดเทียมกับเขาก่อนเถอะ ฉันจะเอาตัวและหัวใจของคุณมาให้ได้องศา